สบายดีพี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงสู่คู่สู่คน
บ่ได้กินส้มดอกมื้อนี้
<laughs> บ่ได้กินส้มดอก พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง ขี่รถมาผัดเห็นเห็ดปวกพี่น้อง
โอ้ย เห็ดปวก
ป๊าดโต
เห็ดปวกไก่น้อย <laughs>
<laughs> ป๊าด มันคือหลายเด้อดำ
เห็ดปวกบ่ได้แม่นเห็ดปวกหยังได้อันนี้
เห็ดปวกไก่น้อยบ่นี่
เห็ดปวกไก่น้อยได้นี่ล่ะ
ป๊าด เต็มเลยเนาะ
เต็มโพนเลย
อันนี้มันคือไก่มากินบ่อันนี้นะ
ไก่กิน
เนาะ สมว่าเห็ดปวกไก่น้อยอีหลีไก่กินพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่
หากเฮาเก็บเอานี่บ่ได้ดอก บ่พอแกงซ้ำ
เป็นหยังคือบ่พอแกง
มันมุ่นเบิด
นี่พี่น้อง
เห็ดปวกกินคือบ่เอา
เอา อันนี้ก็เห็ดปวกถิ่มบ่ซะ
เห็ดปวกถิ่ม
เห็ดปวกกิน
กินอยู่แต่ ว้าว
ป๊าด พี่น้อง มึงนี่ มีฮอดอยู่ในอันเหง้า
บ่เก็บเอาบ่ บ่เก็บนะเนาะ
บัดดำนาแล้วจั่งมาเก็บเนาะ โอ้ย เต็มอยู่พี่น้องมึงนี่ ขาวหุ่งเลย
นี่นะ ผู้ไปทางหัว ตามไปทางหัว
ทางใดดำ
เด็ดในใบไม้ ผู้ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งน่ะแม่นเบิดเลย
แม่นหมดนี่เนาะ โอ้ย เข้าไปเปิดเบิ่งดู
น้ำลาย
น้ำก็ไปโลด น้ำย่านหอดน้ำตัวนี้
จะลองเข้าดู
<laughs> พวกเขา
น้ำปัก
<laughs>
เปลี่ยนหม่องเลย เปลี่ยนหม่อง
พี่น้องมึงเนี่ย ปอโต
บ่ได้กินส้มดอก
เห็ด
น่ะ แม่นเบิดเลย แถวใบตองพุ่น
โอ้ย เห็ดปวกไก่ใหญ่แต่เก่าก็ออกได้ในนี่พี่น้อง ป๊าด งามอีหลีดำตัวนี้ ตีนยาวๆ
อย่าเข้ามาเลย
แม่ตัวบ่เอาบ่
มันน้อย มันบ่หลาย หมู่หลายๆ
โอ้ย บ่หลายในใส่ผู้ งามกระดอก ป๊าด พี่น้อง
น้ำปัด
กดไลค์กดแชร์รัวๆ พี่น้องมึงเนี่ย มันก็ใหญ่อยู่ตัวนี้นะมึงเนี่ย เหยียบหมดไอ้ดำเห็ดนี่ ดำนาแล้วจั่งมาเก็บเอาดำ บอกเขาเจ้า ลางเทื่อเขาเจ้าผู้ดำนาเขาเจ้าอยากอันมาเก็บ
เอา
โอ้ หลายอีหลีเนาะดำเนาะ
จะอดลามไปหอดบุแล้ว
เออ คันมันออก มันออกลามไปทั่วเลยได้เห็ดปวกน้อยนี่
ไก่มันมักอยู่แถวมันนี้
ไก่มักอยู่เลยมันออกบ่ ว้าว
อีหลี
ฝนตกดีแน่พี่น้องเอ้ย มันชุ่มเลยมัน เห็ดปวกไก่น้อยเขาออก
เห็ดปวกจริงออกได้
เห็ดปวกจริง
อันนั้นได้
ไปละ ลองอันย่างไปเบิ่งเห็ดปวกจริงดูดำ อันนี้ก็เห็ดปวกจริงพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเฮาบ่ได้มีอุปกรณ์เนาะ เฮาสิมาไถนาคาดนา เพราะว่าเห็นในทางเลย ไปเบิ่งดูเห็ดปวกจริง เห็ดปวกใหญ่นะ มีบ่ พี่น้อง มีแต่รถมา ก็เลยบ่มีอุปกรณ์เอาพี่น้องเอ้ย ขึ้นแต่ดำนาก่อนเนาะ จึงมาเก็บเอา ไป ไป เวลาจะมาเก็บเอา หมกแซ่บเด้พี่น้อง แต่ว่าเร่งรีบพี่น้องเอ้ย มื้อนี้คนดำนาหลาย จนสิบ่มีเวลาถ่ายคลิปเขยหล่าก็ได้ เฮาก็ลงไปคลิปหนึ่ง ฝากเบิ่งฝากชมฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง มันก็ลงไปคลิปเดียวเนาะ มันบ่มีเวลาถ่าย เหมาไถเหมาคาดกับน้องดำ ก็เลยบ่มีเวลาถ่าย กับฝากเบิ่งฝากชมเด้อคลิปหนึ่งกับพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นคลิปที่ 2 เนาะ เดี๋ยวสิบอกให้เขาเจ้าผู้ดำนานี่ เทื่อเขาเจ้าอยากได้ ให้เขาเจ้าเก็บเมือหมกกิน
มัน 2 ไฮ่เฮ้ย
ยัง 2 ไฮ่ คาดไว้แล้ว 3 ไฮ่พี่น้อง คาดไว้แล้ว 3 ไฮ่ แล้วก็ไถไว้อีก 4 ไถไว้อีก 4 ไฮ่เนาะ
ฮู้แล้วบ่กิน
มา มากินส้มนำกันพี่น้อง ส้มหมากข้อ แจ่วกับก้อยไผก้อยมันอีก
หมากไผหมากมัน
ทางเฮาอัน ถุงมียางสองอัน
เออ เฮาจื่ออยู่ของเฮานะ
มากินส้มหมากข้อนำกันพี่น้อง แซ่บๆ มาพี่น้องกินส้มนำกันเนาะ
อ้าว ป้าลุง
ถุงไผถุงลาวเลย
กินแบบสบายๆ
กินแบบสบายๆ อีก
ยังกูนะ
เออ ก็มาปรุงพี้นี่ เอาพี่น้องอย่ายับไป ห่างโลด
เต็กยางเขาได้
ไปของลาว
จนจวกเลยของเรา
ตก น้ำลายแตกพี่น้องเลย เฮ็ดเวียกนี่ โอ้ กินส้มนี่อันจะแม่นว่าคัก
คักแล้วจะ เออ เข้าป่าดู
บ่ได้เข้าดอก เข้าไปหาเห็ดปวกบ่ เห็ดปวกไอ้น้อยแล้ว ป้านางเฮาหอมห้วยโลด ใส่ตัวเป็นขั่วนะ มันจังป้อนลงได้
ใส่ปลาแดกหลาย ใส่ลงคือกาบโลด แซ่บบ่ของเฮา
จับขึ้นถุง
เฮานี่เฮ็ดแบบพิเศษเด้อเฮา
ของเขยหล่านี่แซ่บอีหลี ขนาดปรุงแบบบ่ได้ซิม โตน่ะซิมบ่ แสดงว่าบ่แซ่บเท่าของเฮา ของเฮา โอ้ย ลืมเอาบ่วงมาเนาะ
เฮ็ดแบบนี้แล้วก็กัดก้นโลด
โตละ คันโตอยากเฮ็ดแนวนั้น โตเอาโตผู้มันหลุดนี่ นี่ อันนี้เฮาสิป้อนลง
แหน่ เหี่ยสองอันเลย
ว้าว เอ้า
แหน่ สามเลย
เก็บเอา
ลีลาการกินของเฮานี่หลายอย่างนะ
ฮ้ายปากแล้วสิไปกัดหยังก้น
โอ้ย สิสั่นก่อน ให้มันเข้าที่
โอ้ย
มันเข้าที่เข้าทาง
ตกเอา ตกเอา
<coughs> นี่วิธีกินตำมั่วนะ <laughs> ตำบักข้อ
ปาด แซ่บอีหลีพี่น้อง
หาบ่วงมาบาด
เออ เอาลงมา
ไม้อีกเนาะ เอาไม้อีก
ฮ้ายโลด
อ่ะ บ่มีหมากพริกเลย
บ่แซ่บครับ คักอีหลีฮะ คนดำนายังบ่ได้ลงมา ว่าสิบอกให้เขาเจ้าไปเก็บเอาเห็ดปวก
แซ่บดีเด้อจ้า
คักอีหลี
เบิดแล้วค่ะ
<laughs>
กินคือหวานเย็นนี่
โอ้ย คิดบ่ทัน
ขึ้นมา
เอาบ่วงมาเนาะ คักเนาะ ซดกิน ซดกินเนาะ
น้ำก็บ่มี เอาลูก เอา เออ มี มี
โอ้ย น้ำบ่ได้อึด ให้หน้าน่ะดิ
กินน้ำผุย เติบโตไว
ใส่ปุ๋ยบ่ คักคักคัก
บ่ฟ้าวขาดได้บ่เนี่ย
เอาฟ้าว
มันแข็ง
ไถไว้ก่อน
มันเอาสิได้ดำ
<laughs> เป็นหยังคืออันดำ
มันแข็ง
หมดหมากข้อก็กินหมากขามต่อพี่น้องเอ้ย
ใช่มะขาม
ต้นพู้นมันมี ต้นนี้บ่มี มีแต่ต้น หมากข้อเฮา
มา
บางคนเขากินทั้งกาบ มันจั่งบ่ส้ม
มันผาด
ก็แม่นอยู่เนาะ มันบ่ส้มเลย
มันหลายแต่บ่หมากข้อ
แต่ว่าหมดแล้ว
ผม
โตให้ก็กินไอติมเนาะ <laughs> กินหมดเด้อแจ่วนะ เพิ่นบอกให้กอยหลาย
ไปกินเบิด
แล้วกอยหลาย
เอาเวียน
เอาเวียนมื้อใด
เวียนมื้ออื่น พอได้เฮา เผ็ดแล้ว
เอาใส่บ่ บ่ได้ใส่หมากพริก
ใส่บ่ได้ มันมีแล้ว
พอแล้วก็อย่า
ไปแบกน้ำมาบ่านี่ก่อน
เจ้าของแข่งเขาว่านี่ <laughs> แม่นบ่ <laughs> แค้น เจ้าบ่จังพอ แซ่บอีหลีพี่น้อง โอ้ เพิ่นแค้น น้องดำ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า สบายดี